กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาธารบังอี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร นำโดยท่านผู้อำนวยการสมชาย อุตสาหะ ประธานเครือข่าย ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามความพร้อมการเปิดเรียนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ด้วยความยินดียิ่ง กลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาธารบังอี่ มีทั้งหมด 10 โรงเรียน เป็นโรงเรียนประเภทขยายโอกาสทางการศึกษาจำนวน 2 โรงเรียน เป็นโรงเรียนประเภทประถมศึกษาจำนวน 8 โรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทั้งหมด 103 คน ซึ่งได้รับวัคซีนจำนวน 96 คน คิดเป็นร้อยละ 93.20 ยังไม่ได้รับวัคซีนจำนวน 7 คน คิดเป็นร้อยละ 6.80 มีนักเรียนทั้งหมด 826 คน นักเรียนที่ได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 จำนวน 277 คน คิดเป็นร้อยละ 33.53 นักเรียนที่ได้รับวัคซีนเข็มที่ 2 จำนวน 256 คน คิดเป็นร้อยละ 30.99 รวมนักเรียนที่ได้รับวัคซีนทั้งหมดจำนวน 533 คน คิดเป็นร้อยละ 64.50 นักเรียนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนจำนวน 293 คน คิดเป็นร้อยละ 35.47 ในการเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 กลุ่มเครือข่ายธารบังอี่ ได้ปฏิบัติตามมาตรการสร้างความปลอดภัย ป้องกันโควิด-19 ในสถานศึกษาอย่างเคร่งครัด โดยปฏิบัติตาม 6 มาตรการหลักดังนี้ เว้นระยะห่าง สวมหน้ากาก ล้างมือ ตรวจคัดกรอง ลดความแออัด ทำความสะอาด ปฏิบัติตาม 6 มาตรการเสริมดังนี้ ดูแลตนเอง ใช้ช้อนส่วนตัว ทานอาหารปรุงสุกใหม่ ลงทะเบียนเข้าออก สำรวจตรวจสอบ กักกันตนเอง และปฏิบัติตาม 7 มาตรการเข้มดังนี้ ประเมินไทยสต็อปโควิดพลัส และรายงานผล MOE โควิด จัดกิจกรรมกลุ่มย่อย จัดระบบการให้บริการอาหารตามหลักสุขาภิบาลและโภชนาการ อนามัยสิ่งแวดล้อมตามเกณฑ์มาตรฐาน มีแผนเผชิญเหตุ มีการซักซ้อม รวมถึงการเตรียมความพร้อม School Isolation ควบคุมดูแลการเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนให้ปลอดภัย เน้นมาตรการปลอดภัยรถโรงเรียน จัดให้มี School Plus สำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษา มีรูปแบบการเตรียมความพร้อม การจัดการเรียนการสอนดังนี้ ทุกโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายธารบังอี่ จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ โดยสถานศึกษาประเมินไทยสต็อปโควิดพลัส และรายงานผลผ่าน MOE โควิด ก่อนวันเปิดเรียน มีการตรวจคัดกรองหาเชื้อด้วยการตรวจ ATK ทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ชั้นเรียนให้สะอาด มีจุดคัดกรอง บริการเจลแอลกอฮอล์ทุกชั้นเรียน จัดโต๊ะเรียน เว้นระยะห่างอย่างเหมาะสม สวมหน้ากากอนามัย ตรวจวัดอุณหภูมิ ลดกิจกรรมกลุ่ม สลับเวลารับประทานอาหารกลางวันสองช่วงเวลา ควบคุมการเข้าออกสถานศึกษา มีการวางแผนการจัดการเรียนรู้สำหรับผู้เรียนที่ไม่สามารถมาเรียนในสถานศึกษาได้ ผู้เรียนที่ไม่สามารถมาเรียนในสถานศึกษาได้ จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนแฮนด์ โดยครูส่งใบความรู้ ใบงานให้นักเรียน ติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์ เฟซบุ๊ก ไลน์ ส่งใบงานผ่านทางเฟซบุ๊ก ไลน์ โรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาธารบังอี่ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนตามนโยบายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 5Q Model ภายใต้การใช้หลักการ 5 ร่วม คือ ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมทำ ร่วมประเมินผล และร่วมรับผิดชอบ พัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เป็นไปตามนโยบาย 5Q Model ดังนี้ Q1 ห้องเรียนคุณภาพ ห้องเรียนมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด โต๊ะเก้าอี้อยู่ในสภาพแข็งแรง ปลอดภัย มีการจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ห้องเรียนมีป้ายชื่อชั้นเรียน ป้ายชื่อครูประจำชั้น มีป้ายแสดงสถิติการมาเรียนของนักเรียน ป้ายสมาชิกเพื่อนร่วมชั้นเรียน มีตารางเรียน มีป้ายแสดงข้อตกลงของห้องเรียน มีมุมแสดงผลงานของนักเรียน มุมส่งเสริมการอ่าน มีป้ายนิเทศที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์การเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน มีสื่ออุปกรณ์การเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหน่วย หรือแผนการจัดการเรียนรู้ Q2 ครูผู้สอนคุณภาพ ครูมีข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล ที่ครอบคลุมด้านความรู้ ความสามารถ จุดเด่น จุดด้อยของผู้เรียน มีการช่วยเหลือผู้เรียนรายบุคคล ส่งเสริมวินัยเชิงบวกในชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง ประสานความร่วมมือกับผู้ที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับโครงสร้างของหลักสูตรสถานศึกษา ออกแบบการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง มีการผลิตและใช้สื่อการเรียนรู้อย่างเหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนรู้ ครูเป็นแบบอย่างที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุขในการสอน ตรงต่อเวลา รับผิดชอบงาน พัฒนาตนเองโดยศึกษาเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ การเข้ารับการอบรม สัมมนา เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะในการจัดการเรียนการสอน มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ Q3 ผู้บริหารคุณภาพ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริม สนับสนุน ให้มีการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนการสอนของครู มีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ Q4 โรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนมีอาคารเรียนสะอาดและเพียงพอต่อการใช้งาน มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตครบทุกอาคาร มีระบบสาธารณูปโภคที่ดีพร้อมใช้งาน มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สะอาด ร่มรื่น สวยงาม เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน อาคารสถานที่ วัสดุอุปกรณ์อยู่ในสภาพแข็งแรงปลอดภัย สร้างความเชื่อมั่นด้านคุณภาพการศึกษาแก่ผู้ปกครองและชุมชน
Q5 ผู้เรียนคุณภาพ ระดับปฐมวัย เด็กปฐมวัยมีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ตามเกณฑ์ เคลื่อนไหวได้คล่องแคล่ว กล้าพูด กล้าแสดงออก มีความมั่นใจในตนเอง มีความสุขในการปฏิบัติกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น ช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นได้ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบ ทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นได้ แก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน 5 ประการ มีความสามารถในการอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียน มีความสามารถทางด้านทักษะอาชีพ ดนตรี กีฬา รู้จักการรักษาความสะอาด และมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงตามวัย มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้น